วันนี้ทาง Mary English Style จะพาไปดูความแตกต่างของคำว่า call my name กับ call me names จะแปลว่าอะไรนั้นไปดูกันเลย คำว่า call my name แปลว่า เรียกชื่อฉัน ซึ่งคำนี้เป็นประโยคคำสั่ง เป็นการสั่งให้ใครสักคนเรียกชื่อฉัน และยังมีเป็นประโยคบอกเล่า เช่น I love it when you call my name ซึ่งแปลว่า ฉันชอบเวลาที่คุณเรียกชื่อฉัน หรืออาจจะเป็นประโยคคำถามก็ได้ เช่น Can you please call my name ซึ่งแปลว่า กรุณาเรียกชื่อฉันได้ไหม ต่อมาคำว่า call me names แปลว่า ด่าฉันด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ซึ่ง call someone names เป็นสำนวนในการเรียกใครบางคนด้วยถ้อยคำที่ดูถูกหรือคำที่หยาบคาย คำว่า names ในที่นี้ก็คือคำหยาบคายต่างๆ หรือคำด่า คำเหยียดหยาม ดังตัวอย่าง Mary is calling me names แปลว่า Mary เรียกฉันด้วยคำหยาบคาย หรือ That idiot called me names ซึ่งแปลว่า นางนั่นด่าฉันอย่างเสียหายหายๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่างความแตกต่างของคำว่า call my name กับ call me names ซึ่งทั้งสองคำนี้ถึงจะเขียนคล้ายกัน แต่ความหมายนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Mary English Style ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนลา บ๊ายบายค่ะ